เก้าสี่แปดเก้าเก้า สองเก้าสี่แปดเก้าเก้า ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ สี่สามเจ็ดศูนย์เก้าสาม สี่สามเจ็ดศูนย์เก้าสาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเอ็ด แปดสามสี่สามสามสาม แปดสามสี่สามสามสาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสอง เก้าเก้าห้าห้าเก้าสี่ เก้าเก้าห้าห้าเก้าสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสาม ศูนย์หนึ่งเก้าห้าแปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าห้าแปดหนึ่ง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสี่ ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหกสอง ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหกสอง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบห้า สองสองห้าเจ็ดหกเก้า สองสองห้าเจ็ดหกเก้า ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบหก แปดเจ็ดแปดหกสามสอง แปดเจ็ดแปดหกสามสอง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเจ็ด สี่สี่ห้าเก้าแปดเก้า สี่สี่ห้าเก้าแปดเก้า ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบแปด ศูนย์หกสี่เก้าแปดสอง ศูนย์หกสี่เก้าแปดสอง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเก้า สี่ห้าเก้าเก้าหนึ่งสอง สี่ห้าเก้าเก้าหนึ่งสอง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้าสิบครั้งสุดท้าย เก้าหนึ่งห้าแปดสามเก้า เก้าหนึ่งห้าแปดสามเก้า
รางวัลที่สี่ออกไปครบแล้วนะคะ รางวัลที่สองที่สามที่สี่และที่ห้าออกไปครบแล้ว